มาเอาละครับผมวันนี้ผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่เกม GTA V Online ครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดตประจำสัปดาห์นะจากคลิปที่แล้วผมที่มียอดวิวในการชมเยอะอยู่นะผมก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาทำให้ใหม่นะผมก็ก็ อย่างแรกเลยก็ขอโทษที่มาช้าผมก็คือเมื่อวานนี้ผมติดภารกิจอย่างหนึ่งอยู่นะผมก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดเลยก็เลยได้มีเวลาอัดวันนี้นะก็เดี๋ยวจะลงให้อาจจะลงดึกหน่อยเนาะก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับคนที่ติดตามก็ผมทำอัปเดตให้แล้วนะผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าของสัปดาห์นี้นะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ร้าน Simon Showroom นะครับผมก็เป็นร้านเหลืองนะครับผมที่ที่รถที่สามารถลองทดลองขับได้ครับผมก็มีคันแรกนะก็ไอ แอล ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู บี นะครับผมแล้วก็มา เอ็กซ์ แอล เอส เป็น Armor นะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อขอเรียกว่า อี เอ็น ห้าห้า นะครับผมก็มี อี เอ็น ห้าห้า เป็นธรรมดาแล้วก็เป็นเวอร์ชันหุ้มเกราะนะแล้วก็เป็นคันโปรดของผมนะครับผมมันคืออิตาลี จี ที บี นะคันนี้สวยมากครับผมก็ผมแนะนำว่าถ้าใครยังไม่มีก็ซื้อซื้อเอามาลองขับดูก็ได้นะผมว่ามันผมว่ามันสวยมากเลยนะเอามาแต่งแล้วเนี่ยแต่ถ้าใครสงสัยว่ามันเป็นไงก็คือไอ้คันที่เนี่ยที่ผมใช้อยู่เลยนะเนี่ย คันที่อยู่ในคลิปเลยนะผมก็ จะบอกว่ามันสวยมากก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอจบคลิปเดี๋ยวจบจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมรีวิวคันนี้โชว์นะผมคันนี้เป็นคันที่ผมชอบมากแต่งก็สวยนะผมแล้วก็แรงขับง่ายนะผมคันนี้ ครับผมแล้วก็มาต่อร้านที่สองนะร้านที่สองก็มีสองคันนะร้านเอ่อและไอ้ลูซูรี่ออโต้ครับผมโชว์รูมนะครับผมมีก็มีคันแรกก็คือ เอ็กซ์ แปดสิบ นะผมคันนี้เป็นรถในตำนานเลยนะซึ่งว่าเลยไอ้แต่ก่อนคันนี้แรงมากนะครับผมแล้วก็คันที่สองนะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ อาร์ ครับผมคันนี้ก็เอ่ออยู่ใน โหมดเหมือนรถสปอร์ตเหมือนกันผมก็สวยอยู่เหมือนกันครับผมสองคันนี้ก็ ก็ผมก็ผมผมแนะนำก็แนะนำให้ซื้อ เอ็กซ์ แปดสิบ นะผมก็ เอออาจจะเห็นผมขับอยู่ในคลิปสักนิดนึงก็ได้ผมก็คันนี้ไปก็เป็นคันรถในตำนานเนาะเออมีแรงอยู่เหมือนกันนะครับผม เออแล้วก็เป็นรถที่อยู่ใน Diamond Casino ครับผมก็คือเป็นคันนี้นะเออเวเวเลอร์เหรอผมขอเรียกว่าเวเลอร์ก็เป็นรถรถสายคลาสสิกนะผมก็ใครชอบก็ไปเก็บกันได้ที่คาสิโนเนาะแต่สำหรับเราคนไทยก็อาจจะหมดสิทธิ์ไปหน่อยนะครับผม นะครับผมมาดูรถใน แอล เอส Car Meet นะผมก็คือมีรถที่เราสามารถทดลองขับและก็ซื้อได้นะมีคันแรกครับผมก็คือเป็น Vector ครับผมคันที่สองเป็น Wizard Drop นะครับผมแล้วก็คันที่สามเป็น Tem Tempesta ครับผมเขาเรียกว่าชื่อ Tempesta ก็คันนี้ก็คัน Tempesta นี้ก็สวยนะผมสวยเอาเรื่องอยู่ก็คันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกครับผม <laughs> แล้วก็มาคันที่เราต้องทำภารกิจนะผมเป็น top สามนะผมสองวันติดนะก็จะได้คันนี้ไปนะผมก็สเปกเตอร์ปะเอออ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะคันนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันแล้วผมไอ้สเปกเตอร์นี้ก็ เออใครอยากได้ก็หาทำภารกิจแล้วก็เก็บสะสมได้ครับผม เออแล้วก็นี่ครับผมเป็นของทั้งหมดนะที่ลดราคาอยู่ในสัปดาห์นี้นะก็คือทั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทั้งหมดที่ลดราคาอยู่นะก็ใครอ่านไม่ทันก็ stop ดูได้ก็จะมีคันที่ผมเอาให้ดูแล้วก็แล้วก็คันไออันที่ยังเอามายังไม่ได้ให้ดูนะครับผมก็รวมอยู่ในนี้เลยนะครับผม ครับผมแล้วก็รวมนี่ครับเป็นเงินโบนัสเงินคูณสองครับผมคูณสองและคูณสามนะก็ของสัปดาห์นี้ครับผมก็ที่มีไฮไลท์เลยก็จะเป็นของ ซี อี โอ ผมก็ ซี อี โอ ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่ครับผมลดราคาแล้วก็ พวกไอ้ธุรกิจส่งกล่องครับผมก็ลดราคาก็ใครยังไม่มีก็กดไปซื้อได้ครับผมแล้วก็ธุรกิจ ซี อี โอ ทั้งหมดคูณสองครับผมก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกก็เฉพาะส่งกล่องนะคูณสองครับผมก็ใครที่ดองของดองกล่องไว้เยอะก็ไปกดส่งก็ก็รวยเลยทีนี้เอาง่ายผมก็คือถ้าถ้าเป็นแบบถ้าเป็นที่เก็บคลังใหญ่ๆครับผมก็อย่างน้อยเราก็ได้ สามสี่ ล้านนะครับผมก็ครับผมก็ รวยครับผมก็ธุรกิจนี้ก็ใครสะสมกล่องไว้เยอะก็รวยครับผมก็ส่งกันยาวๆครับผมธุรกิจวันนี้ไอ้สำหรับธุรกิจคูณสองของสัปดาห์นี้นะครับผม เออแล้วก็สำหรับธุรกิจไอ้รีวิวธุรกิจส่งกล่องของผมผมก็ได้ทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูคลิปที่ผมทำไว้ได้เลยนะผมเป็นสำหรับของ ซี อี โอ มันไม่ได้แค่ส่งกล่องเดียวก็ยังมีทั้งส่งกล่องส่วนลดเนาะแล้วก็รีวิว ซี อี โอ ครับผมก็ไปดูคลิปของผมได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับอัปเดตสำหรับวันนี้สัปดาห์นี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ผมก็หลักๆเลยก็ที่มีโอเคเลยก็เป็นธุรกิจของส่งกล่องนะครับผมที่ใช้หาเงินได้นะครับผมตอนนี้ก็ก็ มันก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็เป็นภารกิจที่ที่หาเงินได้เยอะมากๆเลยครับผมก็ ก็ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็ผมแนะนำให้ซื้อเลยนะก็สอบในคิวคูณสองอยู่ด้วยนะก็รวยกันยาวๆผมก็เป็นที่ฟาร์มเงินชั้นดีนะครับผมก็ถ้าทำแป๊บเดียวมันก็ได้ประมาณแบบทำเก็บกล่องแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เกือบล้านแล้วครับผมก็ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ก็ขยันเนาะก็ ธุรกิจส่งกล่องแล้วก็ช่วยให้เรารวยได้ครับผม โอเคครับผมก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็ เอ่อมีอัปเดตประมาณนี้เนาะก็โอเคก็ขอบคุณที่รับชมผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเอ่อกระแสคุณผู้ชมดีก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะทำมาให้อีกนะครับผมก็เป็นอัปเดตประจำสัปดาห์เนาะก็สำหรับสำหรับคนที่อยากดูรีวิวรถนะผมสองคันปะที่ผมที่ผมบอกไปสองคันสามคันอ่ะเออก็เดี๋ยว เสร็จจากนี้เดี๋ยวผมก็จะทำรีวิวให้เลยนะสองคันก็แต่ไออิตาลี G ไอ จี ที บี ป่ะอิตาลี จี ที บี ก็เดี๋ยวผมทำให้อยู่แล้วผมคันนี้ผมชอบมากก็มันสวยอะเนาะ <laughs> โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบายครับ